กลับมาค่ะฮวงจุ้ยเบญจธาตุนะคะช่วงนี้ช่วง 2 แล้วนะคะ ยังคงอยู่กับอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์ค่ะ และดิฉันปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ ใครที่อยากจะเพิ่มเติมอยากจะเรียนปรึกษาหรือว่าให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยกันเนี่ยนะคะ ก็ติดต่อกันได้ 0897648448 หรือ 0850202333 นะคะ กับอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์ผู้
สดๆตอนนี้เลย
ใช่นะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะเป็นผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์โหราศาสตร์และฮวงจุ้ยและอดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ
ครับ
ช่วงนี้อาจารย์จะพาไปดูเป็นเหมือนลักษณะของอาคารเป็นบ้านเดี่ยวใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ยังคงว่างร้างกันอยู่เลยนะ
บ้านเดี่ยวที่ลูกค้าอาจารย์เพิ่งซื้อมาซื้อต่อจากเขามา
ค่ะ
เป็นอาคารที่ทำเกี่ยวกับสำนักงาน แล้วทำไม่ดี นะครับทำแล้วมันไม่ขึ้นนะฮะตั้ง 2-3 เจ้าแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เขาก็รื้อทิ้งแล้วจะ
ค่ะ
ขายใหม่แล้วจะขายพอดีลูกค้าอาจารย์ซื้อมาก็เลยเชิญอาจารย์ไปดู
ค่ะ
ปรากฏว่าห้องน้ำก็อยู่ตรงมีเยอะเกินไป
เราเยอะเกินไปนี่สักกี่ห้องกันคะเนี่ย
บันไดก็อยู่ตรงกลาง น่าจะ เยอะอะเยอะหรือว่าเยอะ
เหรอคะ
เยอะกว่าห้องเยอะเลยอะเพราะเป็นสำนักงานเยอะเกินไป
อ๋อ
นะครับเราต้องคำนึงถึงห้องน้ำ
ค่ะ
ที่ดินตรงนั้นอย่าให้มีสิ่งอัปมงคล ท่อน้ำทิ้งก็ผ่ากลางบ้านอีกต่างหาก
โอ้
อันนี้ก็เสีย
ไม่ดีใช่
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองไปดูนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่เสนานิคมนะครับ อาคารไหนก็ตามแต่ที่มีห้องน้ำมากเกินไปคือไม่ดีอัปมงคล พื้นต่ำก็คือเสียเช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีบันไดหันมาสู่หน้าบ้านเงินทองก็จะรั่วไหลนะครับ ในอาคารหลังนี้ของคุณหมูนะครับซึ่งเป็นลักษณะที่ท่านซื้อมา จากคนอื่นเขา ฉะนั้นต้องแก้ไข ท่านผู้ชมตามผมมานะว่าจะแก้ไขแบบไหนดีนะครับ ห้องน้ำเดิม <laughs> ถ้ามีห้องน้ำประจันหน้ากับประตูอะไรทั้งสิ้น ถังส้วมต้องหาให้เจอถังส้วมตรงไหน ขุดรากถอนโคนให้หมด ถังส้วมนะฮะที่อยู่ในอาคารเราไม่ต้องออกมาสู่ภายนอก นะครับอยู่ตรงสนามก็ได้ด้านข้างก็ได้ หรืออยู่ล็อกหลังสุดของบ้านยังพอได้อยู่ ส้วมนะครับ วิธีการคือขุดรากถอนโคลน เอาถังทิ้งให้หมด ถังที่เป็นปูนน่ะจ้างก็สกัด ไม่ให้แสงแดดเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคอย่างน้อย7 วันถึง15 วันแล้วค่อยเอาดินเพาะปลูกถมยาวอิฐเศษอิฐเศษปูนถมไม่ได้นะ ต้องเอาดินเพาะปลูกถมเข้าไปนะครับให้เรียบร้อย บ้านนี้เราทำให้สูงขึ้นมาใช่ไหม
ถูกครับ
นะครับ ก่อนที่เราจะเทพื้นปูน ให้ปูหายอวนที่ใช้แล้ว นะครับ
ครับ
ปูหายอวนก่อนที่ใช้แล้วนะฮะห้ามขาดขาดต้องชุนหรือพับเข้าไป
ครับ
ให้เต็มเนื้อที่บริเวณบ้านเรานะครับ ตรงกลางประตูปะทะกับประตูรถเข้าอยู่แล้วถ้าคุณย้ายหนีไม่พ้น
ครับ
ฉะนั้นคุณต้องกั้นน้ำพุไว้ตรงกลาง เป็นสวนน้ำพุ
ครับผม
จะเลี้ยงปลาครับก็ได้แล้วแต่คุณแต่ต้องจัดที่ให้ลงตัวนะครับอาจจะมีที่จอดรถอยู่ริมซ้ายริมขวาได้หมด
ครับ ได้ครับ
แต่หลังคาอย่างนี้นะครับ อย่ามาตรงกับประตูหน้าบ้านเด็ดขาดหน้าบ้านเราต้องโล่งๆ เข้าใจนะเจอน้ำพุ
ครับ
แล้วให้เจอประตูนี้ไม่เป็นไรย้ายทั้งบันไดบันไดอยู่ตรงกลางไม่ดี
ครับผม
แต่ทางขึ้นให้ขึ้นด้านข้างนี้
อ๋อ
ออกแบบแล้วดูลักษณะแบบก่อน
ครับผม
นะครับ
ครับผม
ตรงบันไดต้องมีอากาศและแสงสว่างเข้า
ครับผม
อากาศเข้าทิศนี้
ครับ
ทิศใต้
ครับ
หลังทิศเหนือ
ครับ
อากาศเข้ามาทิศใต้
ครับ
ต้องมีอากาศออก
อืม
อย่าให้มันตัน
ครับอาจารย์
ห้ามก่อปิดทึบหมด
ห้ามปิดทึบหมดครับ
ใช่ครับต้องมีอากาศเข้าแล้วออกทางหลังบ้าน
ครับผม
อย่าก่อปิดหน้าบางคนก่อปิดหมดเลย
ครับผม
เข้าใจนะตรงนี้อันนี้จุดหลักนะครับพื้นยกสูง
เข้าใจครับอาจารย์ ครับ ครับ
บันไดกี่ขั้น
จริงๆพื้นเนี่ยจะไม่มีบันไดเข้าบ้านใต้พื้นน่าจะประมาณขั้นหนึ่งครับคือสนามจะโทษครับอาจารย์พื้นนี่อนาคตจะอยู่พื้นบ้านจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ
ครับ
ครับผมแล้วจะถมมาประมาณขนาดนี้ครับ
ครับ
ผนัง
เอาแบบนี้
ก็น่าจะประมาณขั้น
ขั้นหนึ่ง
step หนึ่ง
บันไดขึ้นหนึ่งขั้นเจอชันพักที่ถอดรองเท้า
ครับ โอเค
แล้วเคยขึ้นบ้านอีกนิดหนึ่งไม่เกิน5 เซนคือตัวบ้าน
แสดงว่าต้องเป็น 3 step 9 1
อ่า ก็เป็นที่พักยาว
91 ชั้นพักยาวๆ
โอเคครับ
แล้วเคยขึ้นบ้านหนึ่งขั้น
9 ขึ้นบ้าน
นะครับ
ครับได้
เน้นนะฮะเข้ามาแล้วอย่าเจอบันไดทั้งสิ้น
ครับ
เจอกำแพงอย่างเดียว ที่ตรงประตูอยู่นี่ขอให้เจอแต่กำแพงอย่างเดียว
ได้ครับ ครับ ครับผม
เข้าใจนะครับ
ครับ
พอ
โทษครับอาจารย์
เจอกำแพงเสร็จครับ
ตรงนี้ผมจะทำเป็นเหมือนห้องทานข้าวตรงนี้มีปัญหาอะไรไหมครับ
นี่
โอเค
หน้าบ้านคือห้องรับแขกไม่ใช่โต๊ะทานข้าว
อ๋อครับ
โต๊ะทานข้าวควรอยู่ริมซ้ายริมขวาล็อกหลังของบ้านดีที่สุด
โอเคครับอาจารย์ครับ
นะครับ ทางด้านทิศตะวันออกเหมาะกับโต๊ะทานข้าว
ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับทิศตะวันตกร้อน
โอเคครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
แต่บางครั้ง ทางแสงเราจะไม่ต้องใช้แสง
ครับ
ความสว่างของตัวอาคารต้องเข้าตัวอาคารอย่างเงี้ยแสงสว่าง
ครับ
แดดนี้ไม่ให้เข้า
อืม
เข้าน้อยที่สุดแต่ความสว่างต้องเข้าเยอะๆแล้วเปิดประตูเข้ามา
อืม ครับ
ขอให้เจอสิ่งที่เป็นมงคลก่อนอะไรก็ได้ที่เป็นมงคล
ครับผม
รูปเด็กน่ารักน่ารักก็ได้หรือรูปเทพก็ได้
อืม
ยังไม่มีรูปกันใช่ไหม
ยังครับยังไม่มีลูก ยังครับ
สุขภาพแข็งแรงหมด
ใช่ครับ
ค่ะ
แข็งแรงครับ
แต่งงานมากี่ปีแล้ว
จะ4 ปีแล้วค่ะถ้า
4 ปีแล้ว
จะ 4ปีแล้ว
พฤษภานี้ก็4 ปีละ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวให้ตั้งมุม
ครับ
นะฮะที่มุมห้องครัวนะเดี๋ยวผมจัดที่ให้นะครับ มุมตรงนี้เอารูปเด็กๆมาติดไว้ก็ได้
รูปเด็กๆครับผม
รูปเด็กนะเด็กน่ารักน่ารัก ช่วยเล่นหน่อย นะครับอยู่มุมซ้ายมุมขวามุมตัวกำแพงก็ได้นะห้องครัวนี่
อ่าฮะ
ห้องครัวถ้าสมมติข้างบนมีห้องนอนอยู่
ครับ
เตาไฟอยู่ข้างล่างไม่ได้
ครับ
เผาหมด
ครับ
ห้องพระก็ไม่ได้ห้องนอนก็ไม่ได้นะก็ไปที่โล่งๆเท่านั้น
ถึงแม้ว่าจะซื้อไปแล้วเอาละไม่เป็นไรเขาจึงต้องพึ่งพาอาศัยอาจารย์ฮวงจุ้ยเนี่ยเข้าไปดูนะคะ
ครับ ครับ
หลายๆอย่างที่เสียก็สามารถจะแก้ไขจะบอกกล่าวกันได้นะคะเดี๋ยวจุดเสียมีอะไร
แก้ไขแบบไหนถ้าเสียเยอะอาจจะต้องรื้อสร้างใหม่
นั่นก็เป็นการแก้ไขวิธีหนึ่ง
นะครับ ครับ
<laughs> นะคะเดี๋ยวมีแก้ไขจุดเสียอะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาสรุปกันช่วงหน้านะช่วงสุดท้ายของฮวงจุ้ยเบญจธาตุนะคะเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวค่ะ
<laughs> ครับ